วางไม่วางทำหรือไม่ทำ
ท
ไม่ทำ ไม่ทำดูใหม่ดูใหม่วาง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 ไม่วางทำหรือไม่ทำ
ขออีกรอบจะรู้สึกจะได้ละขออีกรอบเอาใหม่เอาใหม่
มันดูที่มือหรือว่าดูที่คำพูดอ่ะ ไม่รู้ไม่บอก
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ได้วาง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 ไม่วางทำหรือไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำไม่ท
เอาอีกรอบอีกรอบ
ได้ไหมวาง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 ไม่วางไม่วางทำหรือไม่ทำ
ทำ
ทำ
ำเออ
ทำไมทำอ่ะ วาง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 ไม่วางทำหรือไม่ทำ
ก็ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำ
อะไรทำ
โดนโดนโดน รู้ป่ะรู้ป่ะ
ไม่รู้ เย่
อะไร
ไม่รู้ครับ
โอ้ตายตายก่อนไม่รู้สิยัง
ไม่รู้จะเกม
ก่อน
เออ
ไปดาวอังคารเอาอะไรไป
เอาอะไรวะเอาไก่ไป
โอ้ ได้ได้
จำได้หรือเปล่า
เอาอะไรไป
พับเอาอะไรดี เอาพระพุทธเจ้าไปด้วยค่ะ
โอ้ยแหนหลักจากคำสอนแน่นมากนะไปเอาอะไรไป
ไม่เอา เอาฝุ่นไป
โอ้ยเอาไปให้จำเล่นเนาะเอาไปได้ไปได้โอเคเอาก่อนอะไรไป
ไม่รู้
เอาออกมาเอาอะไรไปอยากเอาอะไรไปเอาอะไรไป
เอากลิ่นไป
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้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 
ใกล้จะได้แล้ว
เอาอะไรไป
เอา
ลอง
เอาวานิดาไปครับ
โอ้ แหมติดหนังเลย
ก็ไม่ดูว่าจากลา
ไอ้ดีดิ เอาอะไรไป
พับเหรอพับเอา พรไป
โอ้ยสาธุนะผม
ไม่เอา
เอาปล่อยทองมาแล้ว
ฝอยทองเอาฝอยทอง
โอ้ยไปกินนะไปกินอ้วนแน่งานนี้อ่ะ
ก่อน
ก่อนอะไรไป
ร้อน
ไม่รู้
ก่อนเอาอะไร
มาอะไรไป
เอากลมไป
โอ้ย
อะไรนะ
กลม
ดูรู้แล้วคืออะไร
อะไรคือกลมวะ อะไรคือกลมวะ
ตายทั้งกลมหรือเปล่า
โอ้ยสาธุ
ได้ไหม
โอ้
เอาไปได้
ก็ ไปได้นะเอาไปได้อยู่ เริ่มแล้วก่อนเริ่มก่อนเริ่มเข้าใจแล้ว
ก่อนเป็นแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะก่อนอะไรไปอีกทีนึง
กลม
ลง
ฮะ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยรู้แล้วเนี่ยรู้
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้ว โอ้รู้แล้วไม่หนุกดิ
คือจะหลายคนไม่รู้เลย
แล้วเกมอันนี้รู้ยัง อดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน1 2 3 4 5นี่เกมอะไรเอ้ยนี่เลขอะไร
อดีตเป็นรากฐานปัจจุบัน
เลข5นี่เลขอะไร
ไม่รู้อ่ะ
2นี่เลขอะไร
หนึ่ง
4นี่เลขอะไร
สอง
สาม ยังไม่รู้ เรารู้กันหมดแล้วนะมอมรู้แล้วใช่ไหม
รู้ครับ
เย่
เย่
เดี๋ยวก็จะเย่
เรียบร้อย เย้
มันเป็นเกมที่แบบว่า ไม่รู้เลยสักอย่าง
อ่าโอ้ ไม่รู้เลยโอ้แบบ
ไม่รู้อะไร
เรายังไม่เฉลยเรายังไม่เฉลย
ไม่รู้จริง
โอเค